ID Netflix ของเรามีคนใช้เต็มไปหมดเลย เช็คยังไงว่าใครใช้อยู่บ้าง ตามมาดูกันเลยครับ ID Netflix ของเรานะครับสามารถดูได้พร้อมกันถึง 4 อุปกรณ์ด้วยกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราแจกไปซะเยอะเลยนะครับ เราไม่รู้ว่าใครกำลังดูอยู่บ้าง เรามีวิธีเช็คกันครับ วิธีแรกนะครับ ให้ไปที่ Profile and Parental Control จากนั้นครับเลื่อนลงมาที่คำว่า viewing activity ให้ดูว่าหนังที่เราดูล่าสุดนะครับเป็นเรื่องที่เราดูหรือเปล่า ถ้าเกิดใช่เนี่ยก็ปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็เป็นคนอื่นดูแล้วครับ วิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดเขารู้นะครับเขาก็สามารถลบ history ออกได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะเรามีวิธีที่ 2 ครับ ในหน้า account ของเราแต่ละโปรไฟล์นะครับ ให้เราไปดูที่ recent device streaming activity แล้วไล่ดู history ว่ามีใครดูจากอุปกรณ์อะไรที่ไหนเมื่อไหร่บ้างนะครับ หากใครแชร์ให้กับเพื่อนหลายคนนะครับ ก็ต้องไล่ถามทีละคน แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้เราจะสามารถเช็คประวัติต่างๆ ได้แน่นอนครับ เพราะว่ามันจะไม่ถูกลบออกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าใครใช้อยู่บ้างก็ลองไปทำดูกันนะครับ